สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะที่สวนยางนะคะ คลิปนี้นะคะพามาดูดักแด้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นดักแด้ของตัวอะไรอุ้ยมีมดด้วย ชิวชิว <laughs> มาทำอะไร <laughs> ไปแล้วหนีไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นดักแด้ของตัวอะไรนะคะ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ มันเป็นหน้าของจักจั่นนะคะ ก็จะมีรังแบบนี้นี่แหละนะคะเนี่ย จะมีขนอะไรไม่รู้หุ้มนะ แล้วมันก็จะมีดักแด้นะคะ ดักแด้อยู่ข้างในนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะคะ มันจะมีเหมือนรังนะคะ เป็นเส้นขนของ แมงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มีดักแด้ จริงๆแล้วหน้าตาเขาคล้ายๆกับ จักจั่นมากเลยนะคะ และแล้วมดตัวที่สองก็ลงมา ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย ชิว ไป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 จะมาทำอะไร แหม มดนี่ก็จริงๆ จริงๆแล้วก็คงเข้าไม่ได้มั้งคะ เพราะว่าถ้าเข้าได้คงจะเอาไปนานแล้ว นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มากรีดยางช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะดิฉันไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ ก็แปลงที่หนึ่งนะคะ กรีดช่วงบ่ายสองนะคะ แปลงที่สองมากรีดช่วงเวลา16แล้วก็จะทิ้งให้เขาไหลทั้งคืน ตื่นเช้านะคะ ก็จะมาทำการหยดน้ำกรดนะคะ ตะเวนส่องค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตะเวนจะตกดินแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆอากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฤดูกาลแห่งหน้าหนาวนะคะ กลางวันก็ร้อนนะคะ กลางวันก็ร้อนให้ได้ตากข้าวค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ ข้าวจะได้แห้งนะคะ จะได้เก็บข้าวเล้า ค่ะ กรีดยางวันนี้นะคะ ก็ กรีดมาได้ครึ่งหนึ่งของสวนแล้วนะคะเนี่ย สวนที่สอง แปลงที่สองค่ะ มีแต่ หน้าที่ ลงต่ำๆนะคะ ต่ำมากนะคะ ค่ะเพื่อนๆอยากดูไหมหน้าต่ำๆแบบนี้นะ ต่ำติดดินเลยกรีดยังไงนะคะ โอ้ย ในถ้วยยาง แมงอะไรก็ไม่รู้ตายอยู่ในถ้วยยาง แล้วเขาเข้ามาแล้วมันก็ตาย เดี๋ยวกรีดให้ดูเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ นะคะ ลอกยางออก ก็ดีนะคะ ลอกออกหมดก็ดีนะคะ ถ้าลอกไม่หมดก็ลอกเฉพาะตรงส่วนนี้นะคะ เพราะว่าส่วนนี้นะเป็นส่วนที่ แบบก็คือน้ำยางมันไม่สม่ำเสมอนะ มันมีเส้นใหญ่เนาะ พอมันเส้นใหญ่แล้ว มันก็ทำให้ ทิศทางของน้ำยางเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ ตอนกรีดอาจจะ ตอนกรีดกับตอนปักช้อนเนี่ยมันอาจจะได้แต่สักพัก มันอาจจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำยางมันจะไหลออกนอกช้อน ออกนอกเส้นทาง เสียงอะไรดีดเนาะตืดตืด เอาดิฉันใช้มือข้างเดียวค่ะ อีกข้างถือกล้องอยู่เดี๋ยวขอพักกล้องไว้ก่อนนะ จะเอาเนี่ยยางออกจากช้อนนะคะ มาค่ะแล้วก็มาดูกันแบบมืดๆแต่ละเนาะมันสะท้อนแสงค่ะเพื่อนๆ แสงของตะเวนเนี่ยแหละนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็คงได้ดูหลายคลิปแล้วแหละเนาะวิธีที่ดิฉันกรีดนะคะ เนี่ยค่ะก็สะกิดหน่อยนึงนะคะ หันหน้ามีดเข้าต้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ช้อนตอกนะคะ แล้วก็ เอาถ้วยรองเลยนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันเอา ถ้วย เอาโทรศัพท์พิงถ้วยอยู่ถ้วยมันเลยไม่ว่างนะคะก็กรีดกรีดกรีดมาอย่างนี้นะคะ นี่น้ำยางก็จะไหลตามนะเดี๋ยวเอาถ้วยรองก่อน นี่ค่ะ เนี่ยถ้าวางกะลาได้ นะวางถ้วยได้ถ้วยกับกะลากันเดียวกันนะคะ อยู่ที่ที่ฉันจะพาเรียกนะ เนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ น้ำยางมันก็ไม่ได้เยอะขนาดว่าเต็มถ้วยนะก็ได้ประมาณครึ่งนะประมาณนี้ก็ถือว่าพอดีนะไม่ล้นนะคะ หรือนะ ถ้ากลัวล้นนะคะ ปิด ครึ่งเดียวพอเพราะว่า เย็นนี้จะปล่อยไว้ทั้งคืนนะคะไม่ค่อยได้ปล่อยไว้ทั้งคืน แทบจะไม่เคยทำเลยนะคะวันนั้นทำวันหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาไม่กี่วันนี่แหละทำวันหนึ่งนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ไหลดีนะ แต่วันนี้นะลองกรีดแค่ครึ่งเดียวพอนะคะเพราะว่านะถ้วยมันรับได้แค่นี้นะคะ กลัวมัน ล้น ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะสวัสดีค่ะ